อืม สวัสดีครับ อยู่ผมนายปอขอต้อนรับสู่เกม Resident Evil ภาคโอป้ากันอีกครั้งนะฮะ เฮ้ย ตอนนี้เราก็เข้ามาใน City Hall นะฮะ หลังจากที่ สู้กับพวก ยู เอส เอส ข้างหน้านั้นมาตั้งนาน เอ่อ สายสืบไม่ใช่สิ <laughs> หัวหน้าเราบอกว่า พวก เอ่อ ยู เอส เอส มันวางระเบิดไว้ในนี้ครับ ให้เรามา defuse ด้วย ไม่งั้นจะเละกันทั้งหมดทั้งมวล เอ้ย มีกล่องกระสุนแบบนี้แสดงว่า <laughs> แม่งต้องให้สู้กันโหดอีกแล้ว ไหนวะเฮ้ย โยนระเบิดถามทาง โอ้ชิต หลบดีจริงๆ อืม ปืนมันเบาหรือมันถึกวะ ยิงตายยากมาก อืม ลืมบอกไปปืนพวกนี้ผมใช้ ผมซื้อมาใหม่นะครับ <coughs> ราคา สองหมื่นเจ็ด โคตรแรง ลองมาใช้ดู นี่ไงบอม Defuse อืม โอ้ชิตสองคนเลยเหรอ สาม ไอ้ห่าน สตันไปก่อน โอ้ยเชี่ยเอ้ยเข้ามามึงดักกูเลยเหรอ อืม นี่เลย <coughs> ข้างบนนี้ก็มีกระสุนใหญ่เหมือนกัน โอ้ดีเอจะตายแล้วดีเอเพิ่งดาวไอ้เชี่ยเอ้ย กำลังบอกว่าอย่าเพิ่งดาวดาวสักอัน อ่าหิวกัน อืม โหมา เยอะจริงๆ ไอ้ด่านนี้ผมเคยเล่นแล้วครับทีหนึ่งเล่น Veteran Mode แม่งโคตรยาก ไม่ได้ยากที่อะไรยากที่มันยิงเพื่อนตัวเองได้นี่แหละ แล้วประเด็นคือเพื่อนชอบวิ่งมาตัดหน้า ก็เลยต้องเปลี่ยนมาเล่น normal นะครับ เดี๋ยวจะไม่ผ่านเนาะ ว้า ลงมาอย่างเท่ลงมาอย่างเท่ต้องเอาระเบิดไปแดก โอ้ย โอ้ shit โอ้ย shit ขาวจั๊วลืมตามา มึงมาฟันกูเลยเชี่ยแมงวัน โอ้ย อยู่นี่อีกตัว โอ้ย เลือดครึ่งหลอดแล้ว อืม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  เพื่อนก็ต่างเลือดส้มกันหมด เปลี่ยนปืนดิ ใช่ เลือดจะหมดกันหมดละ ลองหาดูสิครับว่ามันจะมีเลือดให้เรา ไหม เหมือนจะไม่มีเลือดให้ด้วย โหดร้าย โหดร้ายจริงๆ เฮ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้วอยู่ในนี้ อือ คนคนเดียวเลยดีไหมเนี่ยมึงจะตายละ ชิต แมงวันหน้าขาว แมงวันหน้าขาวน่าจะเป็นหัวหน้าครับ ไอ้ขี้อยู่ไหน สาแอบมาตุยหลังเจอแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยเชี่ยมึงอย่าทำดีเอดิ นี่มึงตัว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 ชิเพนเพน อ๋อรู้สึกเพื่อนเรามันจะ มียาอยู่ ฮาร์รี่มียาอยู่ นึกว่าจะตายกันหมด อืมปืนไฟ เชียฮาร์รี่ดาว ชุบกัน โอ้ what ตายอย่างงงๆ แหม่ อืมโอ้โห จัดหนักจัดหนักจัดเต็ม แกเนตมีเชี่ยอะไรกูประเคนให้มึงเต็มที่ เข้าไปหลบเหรอ อย่าหลบอย่าหลบเฮ้ยอย่าหลบ เอาไปแดก จัดหนักจัดเต็มจัดหนักจัดเต็มเชี่ยทำไมมันถึกจังวะ ไอ้ล่วงแล้วเว้ย หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะฮะ เฮ้ย เหมือน part นี้จะนานอีกแล้วเพราะ <laughs> อาจจะมีการตายหลายรอบเกิดขึ้น ไหนนับหัวดิอ๋อยังอยู่กันครบ ขอสเปรย์เขียวหน่อยเถิด ไม่มี เติมกระสุนก่อนแล้วกัน เอ๊ะ มาผิดทางวะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ครับมันให้ไปข้างล่างไม่ได้ขึ้นมาข้างบน งงแมป ไอ้เหี้ยห้องนี้ ในเนื้อเรื่องหลักในเนื้อเรื่องที่หนึ่งมันก็มีฮะห้องนี้เป็นห้องของลิกเกอร์ ลิกเกอร์จะมากันบาน นั่นไง นั่นไงลาวนั่นไงลาว
What in the hell are these things?
ชิตมามึงก็ทักทายกูเลยเหรอ เฮ้ยบอมอยู่ไหนวะ โอ้ ระเบิดเออ ไม่ตายอีก เตะแม่ง โอ้ยเชี่ย เถื่อนไปเลยแล้วกัน อย่าเพิ่งจับขอ defuse bomb ก่อน เฮ้ยเลือด ถ้าจะไม่ดีแล้วฮะ อย่าเพิ่งจับ เอ้าเฮียผีแดงมาอีก ชิบหายเพนก่อนแล้วกัน
Head to the records room. It's located on the
อือหืออือหือ เหมือนจะเพนไม่ได้ผีแดงเต็มเลยผีหน้าแดง เชี่ยใครมีเลือดบ้างขอเลือดหน่อย โอ้ ตายอีกแล้ว นั่นไงล่ะวันนี้นานจริงด้วยครับผมจะตายหลายรอบแน่นอน ตายแล้วรู้สึกมันจะง่ายขึ้นนะ Licker หายไปหมดแล้ว เหลือแต่ผีหน้าแดงผีหน้าแดง โอ้ no
Six, you should head to the records room. It's located on the top floor.
อืม ตุ้ม เดี๋ยวนะเพื่อนไปไหนวะ เพื่อนไม่ขึ้นมาวะเฮ้ย เอ้ยเชี่ย โอ้ มึงมี skill dodge หรือไงวะเฮ้ย หลบเก่งชะมัด อ่าเพื่อนตามมาแล้ว โอ้ shit อืม อืมจุดไฟซะหน่อย โอ้โห โอ้ย ไม่ไหวแล้ว หลบก่อนหลบก่อน โอ้ติดเชื้ออีก เชี่ยแล้วไง สึก ดี เอ ก็จะติดเชื้อเหมือนกัน เราเตรียมยิง ดี เอ ทิ้งก่อน อ้าว ดี เอ มึงตายแล้วมึงให้ แอนไทไวรัสสเปรย์มา ดีจริงๆ เราจะทำการชุบมึงเดี๋ยวนี้ เอาเฮ้ย อ๋อ นึกว่าชุบไม่ได้ มา
The records room and the intel we're looking for is right ahead.
โอ้โห ยังมีอีก ยังมีอีก โอ้โห อื้อหือ
Echo six, search the records room for details on all of Umbrella's facilities.
สุดเหลือห้านัด เปลี่ยนใช้ปืนพกก็ได้ อืม ไม่มีผีหน้าแดงแล้ว <coughs> สบายใจขึ้นมาหน่อย มาอ้วกอะไรแถวนี้เฮ้ย เมาก็ไปอ้วกใส่กระโถนนุ่น แม่ ดีเอติดเชื้อ อ้าว ชิบหาย ฉีดผิดคน คนที่ติดเชื้อคือฮาร์รี่อะ เอ่อ ทำไมทางมัน เขาวงกตงี้วะ มาได้ไง เป็นไทยเวลา เฮ้ย พวกแมงวัน ทีเอเพิ่งตาย เอ้ยไม่ใช่ฮาร์รี่ ฮาร์รี่อย่าเพิ่งตาย กูมาแล้ว กูมาแล้ว นี่เอาไปเลย อืม เอาปืนราคาแพงไปแดก อืม ปืนราคาแพง สองนัดเท่านั้น อ้าว สาม อู้ชิดชิดชิดมึงอย่ามาใกล้ เดี๋ยวดูนะว่าใช้ท่านี้กับพวกนี้ได้ป่ะ เฮ้ย ใช้ได้ด้วย เอาระเบิดไปแดก โอ้ม นี่อย่างเท่เลย อ๋อ
A great deal of energy seems to be rooted hundreds of feet underground. That's not suspicious.
Echo six. Excellent work. It looks like you found a previously unknown Umbrella facility. Your mission is to locate it and infiltrate it.
จบ mission พอดี ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ รู้สึก mission นี้แม่งเหนื่อยยากจริงๆ <laughs> บ๊ายบาย เจอกัน part หน้า สวัสดีครับผมนายใบปอและการแนะนำ map ที เอฟ ทู อีกครั้งนะฮะ วันนี้ผมจะมาแนะแนะนำ map ที่มีชื่อว่า Payload Upward นะครับ